โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีริงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้ก็พี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็ได้มีของโค้ดเลยนะทุกคนเตรียมมาให้วันนี้ ก็จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ1โค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีอีก1โค้ดก็จะเป็นโค้ดตรงนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคน โอเคครับสำเร็จครับทุกคน ทุกคนพี่ได้เท่านี้นะครับทุกคนแต่ว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างล่ะ นะครับก็จะมีเป็นอันนี้นะครับเป็น อันนี้เป็นวงล้อหมัดนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเป็น วงล้อ อันนี้เป็นวงล้อปืนอัพนะครับทุกคน นี่ แล้ววันนี้นะทุกคนพี่จะพามาดูเป็นสินค้าแนะนำแล้วกันนะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนจะพามาดูเป็น เสื้อเรดบูนะทุกคนก็รู้สึกว่าชุดเรดบูเสื้อเรดบูเนี่ยมันหมดไปแล้วอ่ะทุกคน นะครับหมดเขตที่ X กับทางเรดบูเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นของ rare แล้วนะครับทุกคน สำเร็จนะครับทุกคนง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะคุ้มหรือเปล่านะครับทุกคนไปดูรีวิวกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ค่ะทุกคนหัวขาวนะครับเสื้อเรดบู หมัดน้ำแข็งนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเกงปีนกสีฟ้าครับ มีหน้ากากไฟด้วยครับหัวขาวนะครับมีปืนอัพเลเวล7 2กระบอกครับ อันนี้จะเป็น M60 นะครับผมอัพเลเวล7ครับ1กระบอกนะครับทุกคนนี่แล้วก็อีก1กระบอกจะเป็น P90 นะครับผมอัพเลเวล7ครับ อีก1กระบอกครับทุกคนนี่ เทไปทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะใครที่ มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนจะ ได้เห็นคอมเมนต์แล้วทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละกันนะครับทุกคน bye bye นะครับทุกคน นี่ เป็นไงโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye